ต่อไปจะเป็นในส่วนของลองกองแช่อิ่มอบแห้งนะคะ โดยในโครงการอันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดโครงการรวมกันทั้งหมด ก็จะ เหมือนถึงที่มาของโครงการก็จะช่วยในเรื่องของ ลองกองใน ในขณะที่ภาคใต้อะค่ะที่ที่มีลองกองที่ตกเกรด แล้วก็มี ผลผลิตที่ล้นตลาดในช่วงฤดูกาลของลองกองอะนะคะ โดยทางววก็จะมีชุดโครงการที่ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากลองกอง โดยจะมีทั้งหมดก็เป็นมีน้ำลองกองพร้อมบริโภค มีแยมลองกอง เยลลี่ลองกอง ลองกองลอยแก้ว ลองกองแช่อิ่มอบแห้ง รวมไปถึงเครื่องสำอางจากลองกองนะคะ แล้วก็ เครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะ ในส่วนวันนี้ก็จะบรรยายในเรื่องของลองกองแช่อิ่มอบแห้งก่อนนะคะ โดยลองกองแช่อิ่มอบแห้งก็จะมีกระบวนการผลิตโดยการนำลองกองมาล้างปอกเปลือกนะคะ แล้วก็มาแช่ในส่วนของน้ำเชื่อมประมาณอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาประมาณ สาม วันนะคะ แล้วก็นำเข้าอบที่ตู้อบลมร้อนหรือว่าตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ โดยชุดโครงการอันนี้นะคะ ลองกองแช่อิ่มอบแห้งก็ได้มีกิจกรรมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือว่า โอ ท็อป เอส เอ็ม อี นะคะ ทาง จังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าจังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี แล้วก็สงขลานะคะ ส่วนผู้ประกอบการที่นำไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะ ก็พวกเป็นบริษัท อันนี้ก็จะมีคอสเมติก อันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ก็มารับการถ่ายทอดในส่วนของลองกองแช่อิ่มอบแห้งแล้วนะคะ ต้นทุนต้นทุนในส่วนของอุปกรณ์ แล้วก็ ต้นทุนของผลิตภัณฑ์นะคะ ต้นทุนของตัว ผลิตภัณฑ์ที่ได้อะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสามร้อย บาทต่อกิโลกรัมแห้งนะคะ แล้วก็ต้นทุนของ พวกเครื่องมือเครื่องจักรเบื้องต้นนะคะ ในการผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่น ถึง สามแสน สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตของแต่ละ กลุ่มนะคะที่สนใจ อันนี้หลักๆแล้วก็คือจะใช้ในส่วนของตู้อบลมร้อนหรือว่าเป็นตู้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ค่ะ ตัวกระบวนการที่จะทำเป็นลองกองแช่อิ่มอบแห้งอันนี้ ในส่วนของลองกองแช่อิ่มอบแห้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ